แล้วข้าพเจ้าเลยคิดว่า เอ๊ะ คนเราอ่ะมันมีสิทธิต่างๆในอดีตอ่ะไม่ว่าจะบ้านรถที่ดินอ่ะมันเหนือกว่าคนอื่นเพราะอะไร เพราะเขาเล่นบทคุณแม่ คุณแม่คือเขาว่าได้รับแรงกระเพื่อมจากคนท้อง ซึ่งเขาเป็นสาวโสด เขาก็ต้องรับเด็กมาเลี้ยง เด็กคนนั้นน่ะ ก็จากบ้านอื่นก็ได้ เขาทุรนทุรายจะออกอยู่แล้ว ส่วนน้องเขาอ่ะก็เลี้ยงดูอย่างให้เกียรติ ถ้าเขาจะไปมีแฟนก็ให้มีให้ประกาศเฉยๆว่าเราอ่ะ มีสิทธิ์ในการรับเลี้ยงดูเด็กใช่ไหมถ้าเราอยู่ไม่ได้เราก็รับเขาเข้ามาบ้านเราก็ย้ายออก เนี่ยคือสิทธิประโยชน์ที่ควรจะได้จากสังคมที่เป็นเรื่องราวง่ายๆเลยเป็นวัฒนธรรมแบบฝรั่งในอดีตเลยอ่ะ เขาไม่มาบอกว่าอุ้ยใส่เลือดใส่เลือดใส่เลือด ก็บอกว่าพ่อกับแม่ก็คนอื่นประกาศงานแต่งงานก้องโลกไปหมด จะเอาใส่เลือดอะไรอ่ะ เข้าใจไหมคือว่าใครอ่ะควรจะได้เงินได้ทองได้ผลประโยชน์ต่างๆให้กันง่ายๆอ่ะคือใคร คือคนที่อยู่ในสังคมอย่างสงบสุขร่มเย็น มันมีที่ไหนอ่ะตอนนี้มันสงบเพราะอะไรพอมันเกรี้ยวกราดปุ๊บมันก็มากวาดปังๆอยู่หน้าบ้านพอเข้าบ้านปุ๊บมันก็ปิดบ้าน ให้คนในบ้านฆ่ากันตายแล้วก็ แจ้งข่าวตำรวจจะเก็บศพแค่นี้แหละ สวัสดิการอะไรไม่มีหรอก เข้าใจไหมว่าคนที่เป็นโสดอย่างเราอ่ะก็ยังต้องรับเลี้ยงเด็กเลยถ้าเด็กคนนั้น มีภาวะที่บอกต้องออกจากบ้านรับมาแล้วก็ค่อยปล่อยบ้านให้เขา แล้วคนพวกนี้คือคนที่ควรจะรับสิทธิประโยชน์ทางสังคมไม่ใช่เหรอ?